ดท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วสำหรับวันนี้ก็อยากขอพูด่ึงอนุโลมและปฏิโลมเพราะว่าย้อนถอยหลังไปตั้งแต่ต้นถึงอนาคามีเพื่อเป็นการสำรวจจิตอีกการปฏิบัติเรอกรรมฐานเขาต้องปฏิบัติเช่นแบบนี้ ว่าสำหรับวันนี้หรือขณะนี้เราทำถึงอะไรวันต่อไปที่จะทำต่อก็ต้องตรวจจิตเสียก่อนว่ารมเดิมที่เราปฏิบัติมันทรงอยู่หรือเปล่าหรือว่าการปฏิบัติเก้าวสูงขึ้นไปก็ต้องกลับหลังมาดูใหม่ถอยหน้าถอยหลังสำรวจอาร,รมณ์จิตว่าจิตที่เราปฏิบัติมาแล้วมันมีความบริสุทธิ์ตามลำดับตามสมควรหรือไม่ หรือว่ามีข้อใดข้อหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งที่เรายังบกพร่องอยู่จะได้กรับรุงอารมณ์จิตให้มันดีให้สะอาดสม่ำเสมอคนจะผลที่จะพึงได้เมื่อคืนที่แล้วเราได้พูดกันถึงอน,นาคามีผลตอนนี้ก็กลับมาย้อนถึงต้นว่ากําลังจิตของเราที่จะปฏิบัติเขาถึงมากผล อันดับต้นล้วก็มาดูโสดาปฏิผลกันก่อนนี่ต้องย้อนหลังก็มาดูเสมอๆวิธีที่เขาปฏิบัติได้ดีกันจริงๆถ้าปฏิบัติขึ้นไปถึงไหนก็ตามแม้ชาญโลกีอันดับแรกเขาต้องคุมอารมณ์ตั้งแต่ต้นเขาไปถึงระดับปลายอย่างเช่นเราปฏิบัติมาถึงชานสี่ แต่เวลาเข้าสมาธิจริงๆเขาจับในชานหนึ่งสองสามสี่ตามลำดับเมื่อชานสี่ทรงได้ตามปกติถ้าเราจะปฏิบัติในรูปฌานก็ต่อจากจุดนั้นขึ้นไปไม่ใช่มาอยู่ๆก็จับปลายมือกันเลยทีเดียวดีไม่ดีปลายก็ไม่ได้ท้ายก็ต้นกับเสียปลายก็ไม่ได้ <c oughs> นี่ต้องถอยหน้าถอยหลังก็เป็นปกติ นี่วันที่แล้วเราพูดเราฟังกันมาถึงอารมณ์ก็อนาคามีความจริงก็ฟังกันมาหลายวันก็จะไปถึงจุดนี้วันนี้เราก็มาฟังตอนต้นสำรวจจิตดูว่าเรายังมีอารมณ์บกพร่องในอันดับไหนสำหรับพระโสดาปฏิพผลพระพุทธเจ้าบอกว่า ต้องตัดสังโยคได้สามสำหรับสังโยคข้อนหนึ่งได้แค่เล็กน้อยเพื่อสกายติติหมายถึงว่าพิจารณาเห็นว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอารมณ์ที่จะทรงในจุดนี้จริงๆก็คือพระอรหันต์สำหรับพระโสดาบ,บันจะมีความรู้สึกท่านบอกว่าพระโสดาบ,บันนี้ มีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาเล็กน้อยเท่านั้นไม่มากแต่ว่าพระโซดากับสกิทาคามีอยู่ในเขต่าทีาา่ศีลสิกขาจำไว้ดีนี่า,า,บานบอกว่าปะโซดากับสกิทาคามีมีอธิธี่ศีลสิกขาเป็นสำคัญหมายความว่าเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีล ดันั้นถ้าเป็นในฐานะที่เป็นผู้บริบูรณ์ในสีนี้แล้วจะเห็นว่าสมาธิไม่ไม่หนักหนานักปัญญาก็จะไม่ก้าวมากเกินไปเป็นได้เพียงว่ารู้ว่าเราจะต้องตายความตายมีแน่พระสนดามีความยึดมัน่นไม่แปรผันมีความรู้สึกตัวอยู่ว่าเราจะต้องตายแน่ ฉันั้นในเมื่อรู้ว่าตัวจะต้องตายจะไม่มีความประมาทในชีวิตคิดว่าถ้าเราจะตายได้ก็เราจะตายไปแล้วความสุขที่เพิ่งมีก็ศัยพูทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานคือมีความยึดมัน่นยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างจริงจัง ไอ้เมื่อนักทีพระพุทธธรรมระส่งแล้วก็ต้องปฏิบัติตนเพื่อกนันนำายภูมินั่นคือทรงสินห้าบริสุทธิ์สำหรับครวัตสำหรับพิสุทธิ์สมณีงก็มีสิ่งของตัวต้องรักษาให้บริสุทธิ์ไม่ปรารบเรื่องการแสดงอบัตคือเป็นผู้ไม่มีอวัตจะแสดงแล้วก็มีะนิพานเป็นอารมณ์ การที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้การมีศีลบริสุทธิ์จะควบคุมศีลเป็นอารมณ์เรียกว่าศีลานสติกรรมฐา,านนี่การที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้จริงๆไม่ใช่อยู่ๆก็จะมารักษาศีลกันเฉยๆมาสมาทานศีลกันเฉยๆไม่มีกําลังธรรมะส่วนเองที่ควบคุมศีลทรงตัวอยู่ไม่ได้ นี่ธรรมะที่จะครบคุนสมสินได้จริงๆก็คือพรหมีหารสีนี่เราก็พิจารณาว่าพรหมีหารสีก็เรามีครบถ้วนไหมถ้ามีพรหมีหารสีครบถ้วนสิลเราก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวนี่ศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติจริงๆเพื่สอสีลทรงตัวสมาธิทรงตัวอยู่ที่พรหมีหารสี นี่พรมิหารสี่นี่ก็เป็นสมถะอันดับหนึ่งที่จะต้องทรงอยู่เป็นประจำและนอกจากนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พรมิหารสี่ของเราบกร่องแล้วก็ต้องใช้เทวตานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมกำลังใจจุดหนึ่งนั่นก็คือหิรลโลตปะ อิริความอายต่อความชั่วโอตป,ปะเกรงกลัวผลของความชั่วอันนี้เรียกว่าเทวตานุสติแต่การนึกถึงบริพานเป็นอารมณ์คิดว่าการตายไปแล้วเรียกว่าความดีที่เราทำทั้งหมดเราไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน ไม่หวังผลในการเกิดเป็นเทวดาไม่หวังผลในการเกิดเป็นพรสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพานอันนี้เรียกว่าอบรมสมาตินี่เรากำลังนั่งเลกถอยหลังว่าเราศึกษากันมาถึงพระนาคามีแต่ความจริงสำนักนี้สอนด้วยอารหัตผลมาตั้งตะปีที่แล้ววันนี้เรามาทวนกันใหม่ทวนสายสุขาวิปัสสโกชัด นี่มันนั่งพิจารณาดูจิตของเราว่ามรณานุสติกมรรฐานเนี่ยเรากำหนดคิดไว้เสมอหรือเปล่าหรือว่าลืมไปหลายหลายวันจะมีความรู้สึกสื่ทีว่าเราอาจจะตายก็จริงมรณานุสสตินี่ท่านแนะนำให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่คิดว่าจะตายวันหน้าวันโน้นไม่ใช่อย่างนั้นคิดว่าเวลานี้เราอาจจะตายให้ใจเข้าแล้วเราอาจจะไม่ได้ให้ใจออกให้ใจออกแล้วอาจจะไม่ได้ให้ใจเข้าความตายมันไม่มีนิมิตเครื่องหมายจะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเมื่อเป็นเด็กตายเมื่อเป็นหนุ่มสาวตายเมื่อแก่เอาแน่ไม่ได้ นี่เราคิดถึงความตายกันมาหลายครั้งถ้าเราเผยข้อนี้ก็จงปรรนามใจของเราว่ามันชั่วเกินไปที่ไม่ยอมรับนับถือกฎของความจริงความตายเป็นของธรรมดาเราเห็นนั่นเป็นปกติคนตายเห็นสัตว์ตายเห็นแต่ว่าเราไม่มีความรู้สึกว่าเราจะตายอย่างนี้ก็แปลว่าเลวเกินไป นี่ใคร่ควรพิจรารณาจิตของตนแล้วก็มาใครควรถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติว่าเราใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์บ้างหรือเปล่าในความดีที่ท่านปฏิบัติกันได้มาน,นั้นเรานำส่วนใดส่วนหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติบัาหรือเปล่า ถ้าเราไม่คิดถึงข้อนี้ก็จะระนามใจไปอีกว่าเราเลวเกินไปจะเป็นท่ายของอาบายภูมิต่อมาก็มาพิจรารณาสินว่าเราบกพร,ร่องมารุกเปล่าถ้าเราบกพร่องก็ชื่อว่าเราเลวเกินไปแล้วอันนี้เรามีนรกเป็นที่ไปแน่นอนถ้าบกพร่องในสิน นี้ก็มองไปดูพมีหารสีซึ่งเป็นจุดหมายจุดกลางที่ทำให้ทุกอย่างทรงตัวว่าเรามีอาการทรงพรมีหารสีรหรหือเปล่าจิตของเรามีความรู้สึกว่าเรารักคนในสัตว์อื่นนอกจากตัวเราเหมือนกับเรารักเราเองก็เลยฐานะดีเขาทั้งหมดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน การประพฤติครั้งพลาดไปบ,บ้างเป็นของธรรมดาของปกถุชนดึด้แม้ว่าถึงพระอนาคามีก็ยังมีครั้งมีพลาดแต่เป็นอารมณ์ใสเมืออ่อรณ์เมื่ออาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของเราเราเคยมีจิตคิดให้อาภัยเพราะความารักมโนเปล่าหรือให้อาภัยเพราะการสองสายขเขามันเป็นในฐานะที่เขายังเป็นมีผู้มีความรู้น้อย มีสติไม่มั่นคงมีปัญญาไม่รอบคอบแล้วเราเคยคิดอิจฉาทิสิญ,ญาบุคคลอื่นบ้างไหมหรือว่ากล่าวเสียดสีเพ่งโทษหรือว่าทำให้เขาไม่มีความสุขมีในตัวเราบ้างเปล่ากรรมใดที่เป็นเหตุเกินวิสัยที่พึ่งโลกจะเจ้าโลกจะพึ่งหนีได้ เกิดขึ้นกับเราคนดีเกิดขึ้นกับเพื่อนก็ดีแล้วคลายอารมณ์หวั่นไหวได้หรือเปล่าทําจิตวางเฉยได้ไหมในมนกรรมทั้งหลายเหล่านั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อพิจารณาตัวพวเราว่าการสี่ประการนี้มีครบถ้วนหรือว่าบกพร่องคนเราทุกคนที่มีความเดือดร้อนก็ขาดปมวิหารสี่ นี่เป็นดับตนถ้าหากว่าจิตเราครบทนบกกักควมีหานสี่ที่ไหนก็ตามมันมีแต่ความเยวเวือกเยน็นมันมีแต่ความสุขสุขทั้งเราแล้วก็สุขทั้งบุคคลที่เนื่องกับเราในนี้เมื่อเราพิจา,มมารณาถึงพวมิีามสี่ว่ามันอาจจะมีบ้างและไม่มีบ้างครบหรือไม่ครบเราก็ไปดูเทวตานนสติกรรมฐาน ว่าฮีรีและอโศกปะไอความไอาบาปเปร่งตัวบาปบาปก็คือความชั่วชั่วทางกายโทษทางวาจาโทษชั่วทางใจกายมันไม่ดีพยายามประทุษร้ายกับคนอื่นเขารักทรัพย์เขา,ล,เขาละเมิดในกาม,มารมวาจามันไม่ดีชอบพูดคำหยาพดกมดเท็จพูกคำหยาพดโทัวเสียดเพื่อเจอือเห,ห,หลวไหล นี่มันไม่ดีประเภทนี้กรรมไม่ดีทุกอย่างกำลังใจก็ไมนกันคอยคิดประทุษร้ายบุคคนอื่น้ตลอดเวลาเป็นอนุว่าการทั้งตามที่กล่าวมาแล้วนี่ถ้ามันมีก็สแสดงว่าเราไม่รู้จักความชั่วไม่ไอายความชั่วถ้าเราอายความชั่วเราก็ไม่ทำ กลัวผลของความชั่วจะสนองให้เรามีความทุกข์เราก็ไม่พูดนี่การทลายเหล่านี้มีในจิตเราบ้างหรือเปล่าน่าร่มย่างถึงพระนิพพานเรามีบ้างหรือเปล่าคิดถึงพระนิพพานวันหนึ่งกี่ครั้งนี่เป็นการทบทวนกําลังจิตอันดับต่าถ้าทําได้อย่างนี้ถือว่าต่ําที่สุดในเขตของพุทธศาสนา เรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตเคารพพระพุทธธรรมประรสงค์มีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับกนวาสก็เนยก็มีสิ่งของตัวทรงพองมีหารสีเป็นปกติมีหิเลละอตปะป,ประจำใจก็มีอุปสมานสุสติกรามฐานนึกถึงปณิพานเป็นอารมณ์ อารมณ์ถ้าเราทรงได้ขนาดนี้เป็นปกติถ้าเรียกกันว่าพระสดาปฏิพลเป็นอารมณ์ที่มีอารมณ์ต่ำที่สุดในด้านของความดีในเขตของพระพุทธศาสนาใครควรดูว่าเราทุกคนใครบ้างบกพร่องจุดไหนบ้างอันนี้ต้องจำไว้นะแค่นี้นะมันต่ำที่สุด ถ้าเลวกว่านี้แล้วมันใช้อะไรไม่ได้เลยเรวกว่านี้เป็นเรื่องของสัตว์นะบายภูมิถ้าเรามีร่างกายเป็นคนก็เพิ่งคิดว่าเราเป็นคนเทียบได้กับสัตว์นรกตายแล้วเราก็เป็นนัก์ไป,ปนสัตว์นรกไปไ <c oughs> ม่กลับเป็นคนใหม่ไม่ได้ใจของเราต้องปรนนาม,ม้เสมอ อา่าท่านลงตนว่าเป็นผู้วิเศษคนไหนมีความรู้สึกตัวว่าเป็นผู้ฉลาดพวกคนนั้นก็คือเป็นคนที่โง่บัดซบพวกคนใดพระพุทธเจ้ากล่าวว่ารู้ตัวว่าเป็นผ่านผ่านนี้ก็เป็นพโง่เพระพรุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคนนั้นเป็นบัณฑิตเพือเป็นผู้รู้ ไอ้คนที่รู้ตัวผ่านมันจับความชั่วของตัวไว้เสมอเจ้าดูจิตอารมณ์ชั่วมันจะเกิดเมื่อไรในเมื่อความชั่วมันจะเกิดขึ้นมาในด้านไหนหาทางตัดนี่บัณฑิตมีความรู้สึกอย่างนี้ไม่เคยมีความรู้สึกตัวว่าเป็นคนดีมองหาความชั่วของตัวให้พบมาหาชั่วพบทำลายความชั่วได้แล้วมันก็ดีเอง นี่จัดว่าเป็นความดีอันดับต้นสำหรับคนที่เข้าถึงพระพุทธศาสนาเพราะเราเรียนกันอันดับสูงนี่เราไม่เรียนป,ปะไปปะตายแล้วจะไปไหนก็ช่างอันนี้เราไม่ใช่อย่างเร็วที่สุดตายแล้ว,ลวเราไปเกิดเป็นเทวดาด้วยผมและมีชาติเกิดจำกัดหนึ่งชาติสามชาติเจ็ดชาติเป็นอย่างมากและไม่ลงอวัยภูมม นี่ศูนย์แห่งการศึกษาเป็นอย่างนี้แล้วนั้นดับต่อไปข้าหยากกำลังใจขึ้นอีนิดว่าสำหรับโลภะความโลกโทสะความโกรธโมหะความหลงพระสดาบันยังมีอยู่ไี่อยู่ในขอบเขตของศีล นี่เราทาลายความโลภโดยมีจิตเมตตากรุณา,าสงสารคือมีการให้ทานเป็นปกติเป็นการตัดความเน่ในจิตความโลภของเราเบาบางลงบ้างไหมความโกรธเราทําลายเพราะที่น่ายของผู้มีหารสี่เบาบางลงไปบ้างไหมเรามีจิตเคยคิดให้อภยัยแต่บุบคคลที่มีความผิดที่เราเรียกกันว่าภ,ายภายัยาทาน ไม่ถือโทษโกรธเขานี่นไม่มีความรู้สึกขึ้นว่าเราโกรธเราอาฆาตแต่พอยับยั้งชั่งใจสรงใจได้แล้วก็ให้ไปไม่ถือโทษโกรธต่อไปอันนี้มีแคเราหรือเปล่าใลความหลงคือมีปัญญาสูงขึน้นคิดว่าร่างกายนอกจากจะตายแล้วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยแห่งความสุขมันเป็นสมุทฐานแห่งความทุกข์ที่จะพึงมี ถ้าเราหลงไหลฝ่ายฝันมาต้องการร่างกายอย่างนี้อีกเราก็จะพบกับความทุกข์หาความสุขไม่ได้ฉะนั้นเราต้องการหนีร่างกายคือต้องการปาไปพุทธิพันธ์ไปพ้นจากวัฏฏะอารมณ์อย่างนี้ของเรามีหรือเปล่าที่เราเรียนผ่านกันมาแล้วถ้าไม่มีก็แสดงว่าจิตของเราเลวไปถ้ามีได้อย่างนี้ทรงเป็นปกติ ก็แสดงว่าเราเข้าถึงความเป็นพระสหิทาคามีนี่ต่อไปเราก็ไปเจนิญนัยทีเมื่อเราศึกษากันมาถึงพระอน,นาคามีก็ไมานั่งพระอนาคามีเนะี่ยต้องมีอารมณ์จิตเข้มแข็งพ <c oughs> ระพุทธเจ้ากล่าวว่าเปรียาเทิยกิตสิกขามีอารมณ์จิตเข้มแข็งมากไม่ใช่อ่อนแอ หรือว่าอารมณ์จิตของเราทรงอยู่ในกายยะตาโนสติกรรมฐานก็อสุปรกกรรมฐานเห็นคนสัตว์วัตถุมีสภาพสกปรกทั้งหมดไม่มีอะไรน่ารักนอกจากสกปรกแล้วสภาพร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีการทรงตัวเป็นเรือนร่างที่จิตจะเข้าอาศัยชั่วคราวเท่านั้นมันทำลายตัวมันอยู่ตลอดวันไม่ช้ามันก็สลายตัว เราตัดความมัวเมาในเพศเสนได้ทั้งหมดไม่มีความรู้สึกในเพศอันนี้มีในจิตกของเราหรือยังเรายังบกพร่องก่อนไหนแล้วกบริการที่สองเราตัดปฏิฆะให้คําว่าปฏิฆะนี่คืออารมณ์เข้ามาทบจิตกระทบจิตไม่ใช่ความโลภไม่ใช่ความโกรธความเพยาาียบบัตรปฏิฆะยังไม่ทันจะโกรธไม่ยังไม่ทันจะเพยาบบัตร พอวาจาเขาเข้ามาประทาจิตการกายเขาแสดงเข้ามาประทาจิตว่าแสดงว่าความเป็นศัตรูหรือการแกลง้กลงเราเราไม่ยอมรับอารมณ์นั้นทันทีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเมื่อเกิดมาในโลกมันย่อต้องกระทบอารมณ์สองอย่างคือน,นินทากับสันเสินถือว่ามันเป็นของธรรมดานินทาเราก็ไม่รับเฉยไม่มีความรู้สึก สัรเสรอนล้วก็ไม่รับไม่พึงปรารถนาเยอถูกนินทาและถูกสัรเสริญมีจิตสบายสบายคือทรงตัวเป็นเอกคตาลงไม่รับทั้งสองอย่างเห็นว่าคำว่าเห็นคำนินทาว่าร้ายเป็นปกติธรรมดาผ่านไปดได้ฟังคำสรรเสริญก็เพิ่งนึกว่านี่เขาต้องการเราเป็นทาสเขาจึงสรรเสริรยยกย่องเรา มันเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์เราจะดีเราจะชั่วไม่ใช่อยู่ที่คำนินทาเรเสริน,นมันอยู่ที่เรารวบรวมกำลังใจของเราเป็สุขตอนนี้อารมณ์ของเราจะส่งตัวทั้งเวลาหลับตาหรือเมื่อตายเห็นคนสัตว์วัตถทุที่สวยสดงดงามแล้วก็เบื่อนหน้าหนีรู้ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสปกปรกจะเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตา แล้วก็มีจิตไม่สนใจไม่รับสัมผัสใดๆจากคำเรีนทาตุเสนอารมณ์ที่เป็นอิทธาารมณ์คนดีคืออิทธารมณ์ในการอารมณ์ที่น่าปรารถนาที่ชอบใจอาน,นิธาอารมณ์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีอยู่ในใจของเรามีอารมณ์จิตเป็นสุขอารมณ์อย่างนี้ถ้าส่งตัวถือว่าเราเป็นพระอนาคามีนี่เป็นการอนุโลมและปฏิโลมในการปฏิบัติพระธรรมฐา,านเขาต้องทําแบบนี้ ฟังแล้วค็นนำไปคิดใกล้ควรพิจารณาให้จิตมันทรงตัวตลอดวันทั้งเวลาหลืมตาและหลับตาจึงจะใช้ได้และพิจารณาว่าใจของเราทรงในอันดับไหนเราทรงพระโสดาบันได้หรือยังเป็นพระสิกขาคามีแล้วหรือยังเป็นพระอนาคามีได้แล้วหรือยังถ้าโสูดาบันยังไม่ได้จงตั้งใจไปนรกตามความประสงค์ เราต่อต้นนี้ไปพระบรรดาพุทพุทธบริษัททั้งหลายพายกันตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวน,นาและพิจารณาตามอธิยาสายที่กว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา